เขาอยากมีเราไหมอะ พ่อเขา ทิ้งหนูไปตั้งแต่หนูอยู่ในท้อง2 เดือน แต่ในจดหมายไม่เคยถามถึงลูกเลย
สวัสดีครับ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อแม่อีทในวัย 76 ปี เธอใช้ชีวิตช่วงบั้นปลายอยู่กับลูกสาวที่บ้านเช่าย่านกระทุ่มแบนหลังนี้ แม่อีทครองตัวเป็นโสดมากว่า 40 ปี ตั้งแต่แยกทางกับอดีตสามีที่มีลูกสาวคนเล็กด้วยกัน ตอนนั้นจากอนาคตครอบครัวที่จะมีพ่อ แม่และลูก กลับทำให้เธอต้องกลายสถานะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างปฏิเสธไม่ได้
ขึ้นไปส่งบนรถแล้วก็ยังไม่รู้สึกว่าเขาจะไม่มาเลย ก็
ตอนนั้นแม่ก็ท้อง
ท้องอยู่
แล้วไม่บอกเขาเหรอว่าเนี่ยมีลูกนะ
บอก เขาแล้วค่ะ
แล้วเขาว่าไง
บอก เขาก็พูดในทำนองที่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็จะให้ไปกับเขานะเหมือนกับรับเลี้ยงนะบอกว่าถือปืนตามพ่อ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ อยู่กับแม่ จากนั้นก็ไปสักประมาณเท่าไหร่เขาก็ส่งจดหมายมาคุยมาบอกอะ แล้วพอเวลาใกล้คลอดใกล้อะไรจริงๆเขาแล้วก็ หายไปเลย
และนี่คือพี่อุ๊ ลูกสาวของแม่อีท สาวใหญ่เลือดชาวสมุทรสาครแท้ๆ เกิดที่นี่ โตที่นี่ มีครอบครัวก็อยู่ที่นี่ แม้ว่าตอนเด็กๆ เธอจะต้องไปอยู่กับคนนั้นที คนนี้ที เพราะแม่เป็น single mom แต่เธอก็ยังมองผู้หญิงชื่อแม่เป็นฮีโร่เสมอมา ในวัย 40 ปีกับเบื้องหลังชีวิตที่ความรักความอบอุ่นของครอบครัวขาดขาดแหว่งแหว่งตามสไตล์ลูกสาวผู้กำพร้าพ่อ ตั้งแต่แม่ตั้งท้องเธอได้2 เดือน แต่วันนี้เธอก็รับมือกับการเป็นคุณแม่ลูกสองได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง จนได้รับรางวัลแม่ดีเด่น แม้จะมีปมพลัดพรากพ่ออยู่ในใจ
เติบโตมากับแม่
อยู่กับคุณแม่
ใช่แต่ว่าแม่เนี่ย บอกว่า แกก็ไม่ได้เลี้ยงอูโดยตรงแกก็เอาไปฝากบ้านนู้นทีบ้านนี้ทีบ้านไหนมีรับเลี้ยงเด็กก็เอาไปฝากเขาอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆเพิ่งจะมาอยู่กับแม่ตอนป.6 ในระหว่างนั้นแม่แกก็ไปทำงานที่กรุงเทพค่ะ แกก็นานๆมาหาทีหนึ่งเวลามาหาที่อูก็จะร้องตามเขาแม่มาหาอูดีใจมากเลยร้องไห้แบบดีใจ แต่ว่าไม่อยากให้แม่กลับ แม่ก็จะ หลอกล่อซื้อเป๊ปซี่ให้กินแล้วก็นั่งกินนั่งดูดสักพักแกก็ เดี๋ยวแม่มานะไม่รู้เดินไปไหนอ่ะก็เดินตามหาแล้วก็เดินหาทีนี้ไม่เห็นแล้วก็ร้องไห้วิ่งไปร้องไห้คนเดียวข้างโอ่งแล้วก็แบบทำไมถึงแบบไปไม่บอกอ่ะ
สำหรับแม่อีทแล้วต้องยอมรับว่าผู้หญิงตัวคนเดียวในตอนนั้นที่งานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยงเพียงลำพังคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำควบคู่ไปด้วยกันจึงตัดสินใจนำลูกไปฝากคนอื่นเลี้ยงและใช้วิธีไปเยี่ยมลูกเป็นครั้งคราวแต่ก็ยังโชคดีที่เส้นทางชีวิตไม่ทำให้แม่ลูกต้องพลัดพรากจากกัน ในวันที่ครอบครัวพร้อมลูกสาวก็ได้มาอยู่ในความดูแลของเธอ
เวลาคลอดแล้วเดือน2เดือนก็ทำงานใช่ไหมคะแต่เรา ไม่ได้ทำงานเป็นโรงงานเราก็เลี้ยงไปเลี้ยงไปจนกว่าจะหาคนเลี้ยงเจอ มันก็จำเป็นนะคะก็จำใจแต่ว่ายังไงต้องจ้างเขาเลี้ยงเป็นรายเดือนเพราะว่าเราไปอยู่กรุงเทพกับหลานไปช่วยเขาทำขายของขายอะไรมันจะไปไปกลับกลับมันไม่ได้ค่ะฝนมันก็ตกอะสิคะ ไป
วันนั้นฝนตก
อ๋อใช่เดินตามหาคนเลี้ยงอะฝนก็ตก
รู้สึกแบบ คือแม่คือคนเดียวที่เรามีอยู่แล้วแบบ เขาก็ยังแบบ อยู่กับเราไม่นานอะมาแป๊บเดียวก็ไปไม่เคยมานอนกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะฝากเราเลี้ยงเหอะแต่ว่าแบบเราก็ยังมีบางทีเราก็อยาก นอนกอดแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยู่กับเราเราก็แบบไม่ได้คิดเรื่องว่าเขาทิ้งแล้วก็จะไปคิดเรื่องพ่อแล้ว
เมื่อลูกสาวเติบโตและเริ่มถามถึงพ่อ แม่จึงยอมเล่าอดีตถึงเรื่องราวเมื่อครั้งพบรักกับพ่อในค่ายทหารกำแพงเพชรจังหวัดสมุทรสาคร วันเวลาผันผ่านสู่วันปลดประจำการ การจากลาก็มาเยือนในวันที่มีพยานรัก นับวันครรภ์ก็ยิ่งโต อดีตแฟนทหารก็เริ่มห่างหายกันไปด้วยเหตุผลที่ไม่ชัดเจนนัก จนกลายเป็นความพลัดพรากถึงทุกวันนี้
ที่ไปรู้จักไปเจอเขาอ่ะเขาก็ยังอยู่ในกรมไง
อ่าอ่า
เพราะว่าเขายังไม่ได้ปลด
อ่า
เราก็ได้แต่ไปเจอเจอแล้วก็ ไปเจอแล้วก็อย่างว่านะ คือ เราก็มา ตอนเขาจะปลดเราก็เลยมาบ้านเพื่อนน่ะเพราะที่บ้านเขาไม่ค่อยชอบ เพราะไม่ค่อยชอบตัวเนี่ยเพราะว่าแฟนนี้ตายไงแฟนนี้ตายแล้ว เขาก็จะมองว่าเราจะมีแฟนใหม่ไง <laughs> จำค่ะหมายถึงว่าจำเขาบอกเขาจำเลยแล้วก็พอดีเขาจดหมายมาเรื่อยๆช่วงนั้นนะ
อ๋อ
ก็ดูที่บอกตามจดหมายนั่นแหละค่ะ ส่งไปก็ถึง ตอบอยู่ไม่กี่ฉบับแล้วเขาหายไปนี่ก็เลยไม่โทรไม่ทวงถาม
อ๋อ
ที่จริงไม่อยากเจอนะคะและอย่างเจอก็ได้แต่ไม่รู้จะคุยอะไรเดี๋ยวร้องไห้อีก แล้วก็ยังคิดว่าจะไม่ <laughs> จะไม่ตามนั่นเพราะถามเขาแล้วเขาก็บอกไม่นี่
อืม
มาช่วงหลังนี่ยังไง ก็เลยบอกเขา
มันยังไงอ่ะ
แล้วเรามานึกอีกทีว่าเราอายุมากแล้วไง
อืม
เดี๋ยวเขาจะเจอกันมันจะยุ่งยากอะไรเงี้ยไม่เหมือนเรายังอยู่คิดอย่างนั้นคิดไปเองนะ
อ๋อ
แม่เล่าให้ฟังว่า ก็คือพ่อเขามาเป็นทหารอยู่ที่สมุทรสาครนี่แหละค่ะแล้วก็มาจีบกันคบกัน ในระหว่างคบกันอ่ะ พ่อเขาก็บอกอยู่แล้วบอกว่า เขาเนี่ยจะต้องกลับไปแต่งงานนะเพราะเขาที่บ้านเขามีคู่หมั้นไว้ให้พอปลดทหารแกก็จะต้องกลับ แม่ก็ บอกเขาแล้วแหละว่ามีน้องมีท้องท้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็บอกว่า ถ้าเป็นผู้ชายก็ให้ไปเป็นทหารถือปืน ถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้อยู่กับแม่ดูแลแม่นี่แหละ แม่เขาก็เลยพูดเป็นภาษาบ้านๆอ่ะ ก็ไปตั้งแต่เองอยู่ในท้อง2 เดือนในใจตอนนั้นก็ถามว่าโกรธไหมก็โกรธนะในเด็กอะเนาะความรู้สึกเด็กหูทิ้งไปตั้งแต่2 เดือนทีนี้พอใครถามเราเราก็บอกอ๋อพ่อเขา ทิ้งหนูไปตั้งแต่หนูอยู่ในท้อง2 เดือน
ทั้งคู่ก็ยังเขียนจดหมายส่งหากันอยู่
ส่งกันสัก 2-3 หนแต่ในจดหมายไม่เคยถามถึงลูกเลย อูถามตัวเองเขาอยากมีเราไหมอะทำไมเขาถึงไม่ถามเลย
นึกย้อนกลับไปของ เด็กหญิงอุ๊ ร้องไห้คิดถึงพ่อไหมครับ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยเจอเขาแล้วเลยมันไม่ได้มีความผูกพันที่แบบ ไม่เหมือนอูร้องไห้หาแม่
อืม
อูจะร้องไห้ในความรู้สึกอะไร
อ๋อ
แต่อยากเจอ
เรื่องราวในอดีตถูกเล่าต่อถึงลูกสาว พ่อที่ได้ยินเพียงแค่ชื่อครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ไม่เคยเห็นหน้าสักครั้ง ปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้ความพยายามเข้มแข็งมันแพ้เสียงในใจที่โหยหาพ่อมาตลอด
คำแรกที่พูดก็จะบอกว่าขอบคุณก่อน ขอบคุณที่ให้ชีวิต อูเท่านั้นแล้วก็ คำถามที่เคยอยากถามอะเหรอคะมัน ไม่ถามดีกว่าเก็บไว้ในใจดีกว่า ไม่อยากให้เขารู้สึกว่า เราโกรธเขา แบบ ถ้าในเมื่อเจอแล้วก็ไม่ได้อยากไปเอาความรู้สึกในอดีตมาทำให้ปัจจุบันมัน ไม่ดีอะค่ะ
40 ปีที่ตั้งคำถามเรื่องพ่ออยู่ในใจ แต่ไร้หนทางที่จะตามหาเพียงลำพัง วันนี้เธอจึงอยากส่งต่อความหวังให้อีเต้ยอีจันช่วยสานฝันให้ โดยมีหลักประกันเป็นเพียงคำบอกเล่าจากแม่ ไร้เอกสารและภาพถ่ายยืนยันตัวตน
มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเขาบ้าง
มีเป็นที่อยู่อย่างเดียวเลยที่แม่เขียนไว้ให้อูอะค่ะ
ได้มาจากไหนครับ
แม่บอกแม่จำได้ จากหน้าจ่าหน้าซองจดหมายตำบล ทุ่งทานทหารอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดนครสวรรค์
เหรอ
ค่ะแต่ว่าอูก็มา search หา ตำบลทุ่งทานทหารไม่มีมีแต่ตำบล ทานทหาร
อืม
อำเภอหนองบัวลำพูไม่มีมีแต่อำเภอหนองบัว อูก็เอ๊ะแม่จำมาจากไหนทำไมมันเยอะจัง
อ๋อ
<laughs> อูก็เลยอ้าวแล้วสรุปมันใช่ไหมเนี่ยแม่ที่อยู่เนี่ยแม่ก็บอกว่าก็เนี่ยก็จำมาจากในจดหมายอ่ะ
อืม
เออโอ้ให้อู้เจอพ่อนะลูกนะแม่จะได้สบายใจเออ ให้เจอตามที่ ทีวีเขาช่วยเรา
ก็ทำตามที่แม่บอกมาตลอดแหละแม่ก็อยากให้เจอ
อืม
แม่ก็อยากให้ตามหาเขา
ความหวังที่จะได้เจอหน้าพ่อสักครั้งในชีวิตของลูกสาวคนนี้จะเป็นจริงได้หรือไม่ ลงพื้นที่ตำบลทานทหารจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกัน EP 2 6 โมงเย็นพรุ่งนี้นะครับ
ชาญ ชาญ ใช่ มีไหมในหมู่สอง มีคนเอ่ย ชื่ออะไรนะ วิชาญ
วิชาญอนุวาน
อนุกูลอนุวาน
อ๋ออยู่หมู่เก้า
อ้าว
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า